ไข่ขาวรั่วในปัสสาวะคือโรคไตเรื้อรังใช่หรือไม่ จริงๆต้องบอกว่านะครับเเราอาจจะเริ่มต้นจากการเป็นไข่ขาวรั่วก่อนนะครับ และถ้าเกิดว่ารั่วแล้วไม่ดูแลนะครับ แล้วรั่วมากๆ จะก่อให้เกิดเป็นโรคไตเรื้อรังนั่นเองนะครับ ดังนั้นนะครับ กรณีที่เราเป็นไข่ขาวเบื้องต้นรั่วนะฮะ ก็สามารถถ้าดูแลนะครับควบคุมได้นะครับ เราก็อาจจะไม่เป็นถึงโรคไตเรื้อรังนะครับ อาจจะเป็นแค่แบบชั่วคราว วันนี้เราต้องดูนะครับว่าถ้าเรารั่วแล้วต้องรู้ว่าสาเหตุจากอะไรบ้างครับส่วนใหญ่ค้นพบว่ามีอาการรั่วโปรตีนรั่วนะครับมักเกิดจากการที่ภูมิคุ้มกันทำร้ายตัวเอง หรือมีภาวะเรื่องตัวบกพร่องการทำงานของไตนะครับ มันจะมี สี่ ระดับด้วยกันคือ หนึ่งบวก สองบวก สามบวก สี่บวกนะครับดังนั้นถ้าเราเป็นระยะแรกๆนะครับ แล้วเราไม่ดูแลนะครับ แล้วมันเพิ่มการรั่วมากขึ้นนะครับ ไตการทำงานของไตก็จะเสื่อมลงเรื่อยๆ ระยะไตก็จะเพิ่มขึ้นเป็นระยะ สอง สาม สี่ ห้า นะครับ ดังนั้นโรคสองโรคเนี่ยมันเชื่อมโยงกันนะครับ แต่มันไม่ได้แบบว่าไตรั่วแล้วจะทำให้ไตเสื่อมด้วย ถ้าเราดูแลทันนะครับ ดังนั้นเนี่ยให้ไปดูแลสุขภาพนะครับ และปรึกษาคุณหมอนะครับ ถ้าเป็นโรคโปรตีนรั่วนะครับ อาจจะต้องมีการทานยานะครับ ควบคุมในช่วงแรกนะครับ อย่างเช่น เป็นยาลดภูมิคุ้มกันนะครับ หรือกดภูมินั่นเองนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราเองนะครับมีภาวะ การรั่วจากการเรียกว่าเกิดจากสารพิษหรือเกิดจากการที่เรามีประสบอุบัติเหตุนะครับหรือการไตเสื่อมฉับพลันนะครับ สิ่งเหล่านี้อาจสามารถกลับมาเป็นปกติได้หลังจากการดูแลนะครับ ยังไงก็พยายามอย่าให้โปรตีนรั่วนะครับ ถ้าเกิดเราโปรตีนรั่วอาจจะการการบวม แล้วเกิดให้ไตเสื่อมได้ยังไงดูแลแต่วันนี้นะครับ หากท่านใดต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อการดูแลสุขภาพ สามารถทักเข้ามาได้เลย ทางทีมงานเราพร้อมดูแลให้คำปรึกษาครับ